อันนี้คือไข่ปลาไหลเนาะค่ะเนาะ
ไข่ปลาไหล
อันนี้เป็นหวอดเนาะ
ครับ
ก็จะไข่ในปล่อง
ออกปอดคือยังปลาเนี่ยเนาะ
แม่น คือปลาหมัดคือปลาอันพร้อมตักแล้วก็จะเป็นสีส้มก็จะได้ตักมื้อนี้ล่ะค่ะออกจากห้างไข่เราเอามาล้างทำความสะอาดแล้วเราก็เอามาฟักตัวน้อยนี่ได้5-6มื้อแล้ว
อืม ครับ ครับ เขาจำเป็นต้องใส่ออกซิเจนป่ะครับ
ใส่ค่ะ เพื่อให้ไอ้เปอร์เซ็นต์การรอดของเพิ่นหลายไหมค่ะ อันนี้ก็เป็นในลูกขุนของเฮาเนี่ยล่ะจ้ะปลาไหล4 เดือนเนาะ
ปลาไหล4 เดือน
จ้า4 เดือน
อ๋อปลาไหลตัวนี้ อ๋อมันคดกันอยู่ป่ะครับ
มันมักอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนจั่งซั้นล่ะจ้ะยามกินก็มักแย่งมักชิง
อ๋อ
อันนี้ก็ประมาณ7-8 เดือนขึ้นค่ะ มันปะปนกันไหมห่าลางเทื่อพี่ก็คัดจั่งซี้แหมใส่ไล่เลี่ยกันมาไว้นำกันจั่งซี้นะจ้ะ
อืม ครับ ส่วนมากลูกค้าเพิ่นซื้อรุ่นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์เพิ่นก็สิซื้อตัวใหญ่ไปเลยแหมค่ะ คันตัวใหญ่มันก็ได้ไข่หลาย แต่ว่าคันใหญ่คักอายุการใช้งานมันก็น้อยลงจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
มันเป็นสัตว์สองเพศเนาะค่ะปลาไหลตัวเมียเนี่ยมันจะสั้นๆข้างล่างมันจะแดงๆแหมจ้ะตัวผู้ก็จะตัวยาวๆแล้วก็คันใหญ่คักๆก็จะเป็นเพศผู้ไปเลยจั่งซี้แหมค่ะเลาสิบ่เป็นแม่หญิงแล้ว
ครับ ครับ เออ
<laughs> เลาสิเป็นพระเป็นไปแล้วแหมสิบ่เป็นชีแล้วแหมค่ะ
อ๋อ โอเคครับเข้าใจเข้าใจ ครับ
เพราะปลาไหลดีตรงที่แบบว่าตลาดแล่นเข้าหาเราแหมค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าคนเฮ็ดน้อยแหมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะข้อดีรวมถึงลูกพันธุ์ลูกหยังมันแทบจะบ่พอส่งเลยค่ะบ่พอส่งเลย
ณปัจจุบันนี่บ่พอส่งเลยบ่ครับ
บ่พอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหนะครับพี่
จ้าพี่ชื่อพี่อุนะคะ อยู่ บ้านโคกสาราทองตำบลเนินน้ำเกลี้ยงอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ
ตอนนี้เขาอยู่ฟาร์มอิหยังครับ
ฟาร์มเตชินฟาร์มค่ะ ข้างหลังนี่เป็นปลาไหลขุนเนาะค่ะเนาะคือเฮาขุนน้ำใสก่อนที่สิเฮาเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะคะ
ครับ ขนาดเท่าใดครับบ่อเฮาเนี่ย
ขนาด ประมาณ1 ตารางเมตรนั่นแหละค่ะ
ครับ 1 คูณ 1 เนาะ
จ้ะ นี่คือเราขุนน้ำใสเนาะ
อืม อยู่นี่เลี้ยงบ่อซีเมนต์แม่นบ่ครับแต่เก่านี่เป็นบ่ออิหยังครับนี่
จ้ะ แต่เก่าเป็นอันบ่อบัวค่ะ
อ๋อ
<laughs> บ่อบัวบัดนี้แล้วหัวพี่ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นบ่อปลาไหล
ครับตอนนี้เขาเฮ็ดอิหยังนี่นอนเว้นบ่ครับแม่นบ่
ขุน เรานอน
อืม
จ้ะจกเราออกมา
รุ่นนี้ประมาณจักเดือนหรือว่าจัก
รุ่นนี้ก็มีตั้งแต่8ถึง12ล่ะค่ะ
อายุประมาณเท่าใดครับ ครับ
มานี่เพราะว่าคัดใส่ซ้ำกันมาไว้ไล่เลี่ยกัน
เป็นบ่อขุน
จ้ะ
เอามาเลี้ยงเพื่อที่จะพักบ่ครับพักชั่วคราวจั่งซี้บ่หรือว่าเป็นการขุน
เป็นการขุนเลยค่ะขุนเพื่อที่เราสิไปรอเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิจำหน่ายออกให้ลูกค้าที่เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงนำจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม ครับผม
อยากได้ไปเพาะ
เลี้ยงนี่ขายจั่งใดครับนี่
ขายเป็นตัวตามขนาดค่ะคันตัว ไซส์ประมาณนิ้วนางเนี่ยก็จะ60 บาทจั่งซี้แหมจ้ะคันเป็นแม่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคือจั่งเกือบ2
อ่า
ขีดจั่งซี้ก็สิแม่ละ100จั่งซี้แหมจ้ะ
เดี๋ยวพี่อุถือขึ้นมาได้บ่ครับ ถ้ารุ่นนี้ประมาณหรือว่าจับในข้างในก็ได้ครับ
มาพี่ ถ้ารุ่นนี้ก็จะประมาณแม่ละ100จ้ะ
อืม
อันนี้ก็คือพร้อมไข่เนาะ
ตัวนี้อ๋อมีไข่พร้อมบ่ เบิ่งจั่งใดครับว่าเป็นไข่หรือบ่ไข่
<laughs> มีไข่บ่ท้องมันจะเป็นเอาไว้แล้ว <laughs> อวัยวะข้างล่างมันจะแดงๆไหมจ๊ะมันก็สิเป็นช่วงตัวเมียเนี่ยมันจะสั้นๆจ้าคันตัวมันเป็นสัตว์สองเพศเนาะค่ะปลาไหลต้องเล่าก่อน
อืม ครับ ครับ
ว่ามันจะกลับไปกลับมา
อ๋อ
ตัวช่วงที่มันจะไข่มันสิสั้นๆเหียนๆไหมคะป้อม
ครับ อ๋อมีการยืดการหดพร้อมบ่
ๆแม่นคันเป็นช่วงตัวผู้ก็จะตัวยาวๆแล้วก็คันใหญ่คักๆก็จะเป็นเพศผู้ไปเลยจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
อัน
อยู่ในตัวเดียวเลย
นี้ตัวเดียวเลย
อืม
คัน
เขาแสดงว่าพ่อแม่พันธุ์นี่คือจับไปตัวเดียวคือเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เลยบ่
แม่นค่ะแม่นแต่ว่าเราก็จะเบิ่งตัวสั้นๆให้คันสมมุติว่าผู้ใดเอาไปลงบ่อคันผู้เลี้ยงใหม่ๆส่วนมากเพิ่นสิเอาลงบ่อกลมแหมค่ะก็คือวงบ่อกลมจั่งซี้ก็จะเอา
ครับ บ่อซีเมนต์นี่บ่ครับอ๋อ
แม่นก็จะคัดตัวแม่ให้จักสามตัวผู้จักหนึ่งอิหยังจั่งซี้
ครับ อืม
ประมาณนี้จ้ะ
ถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่หรือว่าแพ็คสี่ตัวเนี่ย
จ้ะ
ประมาณจักบาทครับ
แพ็คสี่ตัวคันใส่เมื่อกี้นี่ก็จะ400บาทเนาะค่ะคันสมมุติว่าเราเอาไซส์น้อยลงมาก็ประมาณ240บาทค่าส่งก็ลูกค้าออกเองเพราะว่าส่วนมากเราจะขายทางออนไลน์แหมค่ะ
ครับ อืม
ก็จะแพ็คให้อย่างดีเลยอัดออกซิเจนให้
ครับ ส่วนมากลูกค้าเพิ่นซื้อรุ่นอายุประมาณเท่าใดครับ
ส่วนมากที่เพิ่นเอาไป เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์เพิ่นก็สิซื้อตัวใหญ่ไปเลยแหมค่ะแต่ว่าคันผู้ใดใช้หลายบางคนเพิ่นก็
ครับ
สมมุติว่าเพิ่นลง200-300ตัวจั่งซี้เพิ่นก็เอาใส่60บาทมันก็จะลดต้นทุนเนาะเพิ่นก็ไปขุนต่ออีกหน่อยหนึ่งจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม ครับผม แต่ว่าเราก็ขายทั้งแบบน้อยแบบใหญ่ก็ขาย
แม่นจ้ะขายทั้งแบบน้อยแบบใหญ่
ครับแบบน้อย 60บาทแบบ อันตัวใหญ่แล้ว100บาทจั่งซี้บ่ครับอืม
แม่นค่ะ คันตัวใหญ่มันก็ได้ไข่หลายแต่ว่าคันใหญ่คักอายุการใช้งานมันก็น้อยลงจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
4-5ขีดขึ้นก็จะเป็นเพศผู้ไปเลย
อ๋อครับ
เลาสิบ่เป็นแม่หญิงแล้ว
<laughs>
<laughs> เลาสิเป็นพระเป็นไปแล้วแหมสิบ่เป็นชีแล้วแหมค่ะ
อ๋อ โอเคครับเข้าใจเข้าใจ ครับ
นะ ใช่ส่ำนี้กำลังพอดี
อืมก็คือเป็นไซต์ที่ทางฟาร์ม ขายดีว่าเถาะรุ่นนี้
ค่ะแม่นๆอันนี้จะเป็น60บาทเนาะ
ครับผม อ๋ออันนี้ซุมนี้มันสิตัวน้อยกว่าเนาะ
ส่วนมากอยู่นี่ก็จะเป็นแม่นจ้ะมันจะเป็นเขาจะเอิ้นวัยรุ่น
ครับ วัยรุ่นกว่า
<laughs> รุ่นเนี่ยจะประมาณนี้ไหมคะ
ซุมนี้แสดงว่าบ่อนี่ต้องผู้สาวหลายนี่
เนี่ย <laughs>
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
นี่
อันนี้ประมาณ5 เดือน6 เดือนบ่ครับนี่ถ้าให้ผมเดา
บ่หาบ่หกต้อง8แล้วค่ะ 8 แล้วแม่น
แปดบ่ครับตัวเขาเป็นตัวน้อย
จ้ะ 5-6 เดือนจะได้ใช้40บาท5-6 เดือน
อืม ครับแล้วเฮานี่มาใส่เฮ็ดหยังครับนี่อัน
เพิ่นมักอยู่ตาข่ายแหมค่ะอยู่มักอยู่จั่งซี้เพิ่นนอนฝันกันแหม
ครับผู้ใดเป็นคน
จ้ะ
ไอเดียหรือผู้ใดเป็นคนคิดครับพี่อันนี้
ไอเดียก็เบิ่งเขาเจ้ามาคือกันแหมจ้ะพอเอามาใส่แล้วเลาก็มาฝันอยู่จั่งซี้อีหลี
อืม ครับ
<laughs> แล้วพี่ว่ามันทำความสะอาดง่ายกว่าอย่างอื่นเนาะเอาไปซักไปหยังง่ายแหมค่ะมันต้องซักตากนำเดะทำความสะอาด
อืม ครับ เอาบ่ทำความสะอาดพร้อม
แม่นจ้ะ
ก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนอยู่เรื่อย
แม่นจ้ะแม่น อันมันต้องมีชุดเปลี่ยนแหมค่ะ
ๆครับ
เอาไปทำความสะอาดนำ
เลี้ยงปลาไหลนี่ เอาอิหยังให้อาหารครับเอาอิหยังเป็นอาหาร
ปลาไหลนี่ใช้อาหารอยู่นี่ใช้อาหารกบค่ะอาหารกบกลาง
อาหารครบ ให้ดูบ่หรือว่าให้หลายปานใดครับเนี่ย
ก็เฉลี่ยใส่ต่อโตน่ะค่ะคันใช้นี่เพิ่นก็กิน2-3เม็ดหนึ่งจ้ะเราก็เฉลี่ยเบิ่งเอาต่อโตเดะ
ครับ
อยู่นี่ก็ใส่ทัพพีหนึ่ง
อืม ครับ
ทัพพีหนึ่งห่าลางเทื่อก็บ่เบิดแหมเราก็มาสังเกตเอาคันคนเลี้ยงคันเราใส่หลายน้ำมันเสียเวลาถ่ายน้ำมันก็ได้ถ่ายดู๋จั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ ครับผม
เราเลี้ยงเราต้องสังเกตนำบ่เปลืองค่ะปลาไหลบ่เปลืองเหงื่อ
อืม อยู่ในฟาร์มเรานี่เลี้ยงหลายปานใดครับ
หมายถึงอันที่ขุนอยู่บ่ตอนนี้
ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ยทั้งเบิดเลย
โดยคาดเดาว่า
น่ะ คาดเดาแต่แม่พันธุ์ก็ บ่แม่นเป็นพันกว่าฮอดอยู่เดะเนาะเทิงในบ่อจ้ะ
อ๋อครับ ครับ
อันนี้เป็นโซน บ่อเป็นบ่อเพาะพันธุ์ค่ะบ่อเพาะพันธุ์เรา
บ่เพาะพันธุ์
จ้าก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่ในนี้เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เพิ่นจะไข่อยู่ในนี้แล้วเราจั่งค่อยตักขึ้นไปฟักอยู่ข้างบน
ครับผม
ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์นี่รุ่นประมาณจักเดือนครับ
10 เดือนนี่ก็ถ้าเป็นปลาไหลที่เราขุนได้ที่แล้วก็สามารถเป็นได้แต่ให้ดีๆก็คือต้องเป็นปีพู้นล่ะค่ะจ้ะ
การเตรียมบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่เราเตรียมจั่งใดแหน่ครับ
อันนี้มันเป็นผ้าใบเนาะค่ะเนาะผ้าใบเนี่ยขนาด2
ครับ
คูณ 6นี่เราต้องเอากะละมังดินคล้ายๆธรรมชาติจ้ะให้เพิ่นไข่อยู่ในนี้แหมค่ะ
จั่งซั้นแม่นบ่ครับ อ๋อ ครับเราเฮ็ดจั่งใดต่อครับบัดนี้เอากะละมังลงแล้ว
ค่ะ แล้วกะละมังใส่ดินดินก็จะเป็นดินเหนียวเนาะตอนแรกบ่ทันได้เอาลงค่ะตอนแรกล้างผ้าใบออกก่อนเราได้ผ้าใบมาใหม่ๆล้างผ้าใบก่อนน้ำหนึ่งแล้วเราจั่งขึงผ้าใบแล้วจั่งค่อยเอามาลง
ครับ อืม
ค่ะ
ครับจั่งของฟาร์มเรานี่มี
มีสองแบบแม่นจ้ะฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปูนถ้าบ่อปูนนี่ต้องแช่ปูนก่อนถ้าเป็นปูนใหม่ค่ะคันเป็นบ่อใหม่นี่ต้องแช่ปูนก่อนจะใช้
สองแบบ อันนี้สิเป็น บ่อปูน ครับ
ต้นกล้วยหรือว่า น้ำส้มสายชูก็ได้ต้นกล้วยแช่จัก 2 อาทิตย์แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งก็ได้ค่ะ
อืม ครับ อันนี้ของพี่ก็
จ้ะ
เอาลงไปครับตอนนี้
ฝั่งนี้เอาลงแล้วจ้ะแต่ว่าก่อนที่สิลงปลาไหลหลังจากถ่ายน้ำแล้วก็เอาน้ำใหม่มาลงเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาพวกหมู่นี้มาปลูกไว้ก่อนเนาะให้มันเป็น
เป็นพืชน้ำจั่งซี้บ่ครับ
จ้าเลียนแบบธรรมชาติก่อน
อืม ครับ
นี่ก็จะใส่ต้นบัว
เราจำเป็นบ่ครับต้องเฮ็ดให้น้ำแบบ
คุณบ่
ให้มันเต็มจั่งซี้ไหมครับหรือว่าต้องแบบจั่งใด
เต็ม น้ำนี่มันเป็นจั่งซี้ค่ะคือปลาไหลนี่สิอยู่ พยายามอย่าให้เกิน30เซนแล้วก็เราต้องเจาะบ่อน้ำล้นทางพู้นออกเด้อค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าเขาไม่ใช่ชอบเขาบ่ได้มักน้ำลึกแม่นจ้ะด้านหนึ่งจะเป็นน้ำล้น
คุณบ่ เข้าใจคุณบ่ครับอ๋อ ครับ
เวลาฝนตกมาถ้าเราบ่เฮ็ดน้ำล้นมันก็จะท่วมเดะเขาจะชูคอเพราะว่าธรรมชาติเขาบ่ได้อยู่น้ำลึก
ครับ
คันลึกกว่านี้ก็คือชูคอเลยค่ะ
อืม
พอปลูกไม้น้ำแล้วแม่นบ่
ครับ
ไม้น้ำติดอิหยังเราจั่งค่อยเอาแม่พันธุ์มาลงแล้วก็ เอาไอ้ หม้องไข่เพิ่นมาลงเราจะเอาลงก่อนก็ได้จ้ะเนี่ย
อืม อันนี้เป็นเนี่ยครับนี่
เป็นอันนี้เป็นกระถางดำเนาะค่ะกระถางต้นไม้4-5 นิ้วนี่
อ๋อกระถางต้นไม้ธรรมดาเฮานี่บ่
แม่นจ้ะพี่เอามาตัดก้นแล้วก็เอาลง
อ๋อ ครับ ก็สิเป็นกะละมังจังซี่บ่ครับอันอยู่ในน้ำมาหั่น
แม่นจ้า แม่นเป็นกะละมังจั่งซี้ล่ะนี่ล่ะกะละมังเราซื้อตามร้านขายต้นไอ้ของทุกอย่าง20หรือว่าเราจะใช้เป็นกระถางอิหยังก็ได้จ้ะที่บ่แม่นกะละมังที่ให้มันอยู่ดินแหมแล้วก็เจาะรูข้างล่างเนาะ
ครับ อ๋อ ครับ
ประมาณ
เจาะรูกะละมังพร้อม
เจาะค่ะเพื่อน้ำสิซึมเข้าหรือปลาไหลก็สามารถเข้าได้เทิงข้างบนข้างล่างคือกัน
อ๋อ ครับผม
เจาะประมาณ2รู3รูก็ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาดินใส่
ค่ะเอาดินใส่
ดินนี่จำเป็นต้องเป็นดินพิเศษหรือว่าชนิดใดบ่ครับ
ดินนี้เป็นดินเหนียวจะดีค่ะดินเหนียวคือเวลาโดนน้ำแล้วเพิ่นจะเละเนาะปลาไหลเพิ่นจะมุดง่ายแต่ถ้าเป็นทรายแล้วมันจะเป็นแผลไหมค่ะกับสองมันบ่สามารถเจาะรูได้ไงมันสิทลายลงถ้าเป็นทรายปลาสิเจาะรูบ่ได้
ครับ ครับ อืม ครับผมแต่ก็สิมีกระเบื้องบ่อยู่นี่
แม่น จั่งซี้นี่แบบนี้
อ๋ออันนี้ก็สิเป็น
เพราะว่าเขาบ่มักอัน
กระถางต้นไม้เห็นบ่ครับ
จ้ะ
กระถางต้นไม้นี่จำเป็นต้องเจาะรูหรือว่าต้องตัดหรือหยังบ่ครับ
ตัดก้นแล้วก็คว่ำลงเลยค่ะ
ครับอ๋อตัดก้นแล้วเอาขวำลง
ตัดก้นออกตรงนี้เป็นส่วน ก้นเฮ็ดแบบง่ายๆเลยเพื่อให้เพิ่นเข้ามาไข่ในนั้นคันก้นมันตันก็เข้ามาบ่ได้ไงค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ เพื่อให้ไข่
แม่น
อ๋อผมอยาก
เฮ็ดรังไข่ให้เพิ่นเฮ็ดหม้องให้เพิ่นไข่แหมค่ะ
ครับเฮ็ดห้างไข่
จ้ะ
ครับเป็นที่วางไข่
ที่วางไข่ปลาไหลเขาก็จะไข่ในรังจั่งซั้นล่ะ
อ๋อ นะครับ ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งรังที่เพิ่นไข่ ปลาไหลนี่ใหม่ๆจะบ่ไข่เด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
มันจะอย่างนั้นก็2 เดือนจั่งจะเห็นไข่เด้อค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเบิ่งไข่ครับ
นี่ก็จะอยู่ในนี้
นี่คือ
ปึ๊บ อันนี้คือไข่ปลาไหลเนาะค่ะเนาะ
ไข่ปลาไหล
อันนี้เป็นหวอดเนาะ
ครับ
ก็จะไข่ในปล่อง
ออกปอดคือจั่งปลานี่เนาะ
แม่น คือปลาหมัดคือปลา
อืม ครับ
กระเดิดบ้านเราแต่ว่าไข่เขาจะเหนียวกว่า
เขาก็สิมาเลือกหม้องวางไข่เองจั่งซี้บ่ครับ
แม่น คือเขาเลือกหม้องอยู่แต่แรกแหมค่ะเนี่ยมันจะเป็นรูผู้ใดอยู่หม้องใดเพิ่นก็จะไข่หม้องหั้นจั่งซี้แหม
ครับ อ๋อ ก็สิมีรูที่เขาอั่นสร้างขึ้นมาอยู่ข้างข้างกันบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะนี่
เขาก็จะสร้างเข้ามาจั่งซี้
เนี่ยมันเป็นจั่งซั้น
อืม
อันนี้คือไข่ที่
ครับ
น่าพร้อมตักแล้วก็จะเป็นสีส้มก็จะได้ตักมื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นส้มๆ
การตักนี่เอาหยังตักครับ
ตักกะใช้ทัพพีหรือว่า แนวตักลูกปลาอิหยังก็ได้ที่มันเข้าไปในปล่องกระป๋องได้ไหมคะง่ายๆ ไปช้อนใส่หยังตัก
ตักแล้วเอาไปเฮ็ดอิหยังต่อครับบัดนี้ สมมุติตักออกจากบ่อเนี่ย
ตักแล้วก็เอาไปอนุบาลไปทำความสะอาดค่ะ คือจั่งลูกปลาทั่วไป
อ๋อก็จะเป็นรุ่นทั้งเทิง
แม่นก็จะ
ครับ แล้วในช่วงที่เราปล่อยใส่บ่ออันเนี้ยเรามี เทคนิคหรือว่าการดูแลเป็นพิเศษจั่งใดครับ
ปล่อยใส่บ่อนี่
แม่นครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
อ๋อ ก็จะมีช่วงร้อนเนาะค่ะ ต้องเปิดสปริงเกอร์ให้เพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่ามันเครียดเนาะ
ครับ
ช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยคือจั่งเห็นเนี่ย อันนี้บ่ได้เปิดเต็มที่
ครับผม
ค่ะ เพื่อเป็นการระบายความร้อนเนาะค่ะเนาะ
ก็จั่งซี้แม่นบ่ครับอืม
แม่นจ้ะ แล้วก็จะมีเวลาเราให้อาหารจั่งซี้ สองสัปดาห์ก็จะมาให้น้ำหมักลงไปจักขันหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะเพื่อลดกลิ่นลดหยังจั่งซี้
ครับ
แล้วก็เป็นปุ๋ยของต้นไม้หมู่นี้นำเนาะ
อืม ครับ
ประมาณนี้ค่ะ นอกนั้นก็บ่ต้องมายุ่งเกี่ยวหยังหลาย อาหารก็มาให้มื้อเว้นมื้อสำหรับบ่อแม่พันธุ์หรือเว้นสองก็ได้จ้ะ
บ่อนี่เนี่ยประมาณจักโตครับอยู่ในบ่อผ้าใบเราเนี่ย
พี่จะไล่เป็นตารางเมตร อันนี้2 คูณ 6เนาะ
ครับ
ก็ลงตารางเมตรละ5ตัวก็จะเป็น60ตัวกันตายด้วยเนาะ เพราะว่าเรามองบ่เห็นแม่นบ่ก็จะลงไปตารางเมตรละ5ตัวอย่างมันตายมันหยังมันกัดกันหรือมันก็จะเหลืออยู่50จั่งซี้แหมค่ะ50ถึง60ตัว
ครับ อืม
เราต้องลงประมาณนี้สำหรับบ่อ2 คูณ 6อันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์คือกันจ้ะ แต่ว่าเป็นอีกในลักษณะหนึ่งก็คือเราเลี้ยงในวงบ่อเนาะ
ครับ
บ่อ
วงบ่อซีเมนต์
80จ้า
ขนาดเท่าใดครับพี่เนี่ย
80ค่ะ ความสูงก็จะมีถึง60มันเป็นบ่อบักนาวเก่าแหมแต่ว่าเราต้องต่อขึ้นมาอีก
อืม
เดี๋ยวปลาไหลเพิ่นสิออกแหมค่ะ
ครับ อ๋อนี่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่จะกั้นบ่ให้เขาออก
แม่นบ่ให้เขาออก เวลาเขาออกหากินกลางคืนหรือว่าฝนเพิ่นจะบืนแหมค่ะ
ครับแล้วการใส่ ทางในหรือว่าอุปกรณ์ที่อยู่ทางในล่ะครับ
การใส่ข้างในเดี๋ยวเบิ่งบ่อนั้นจะเห็นชัดกว่าเนาะ
ครับ
ก็จะเป็น
การเตรียมบ่อ
ดินสองส่วนหรือดินกับน้ำคนละครึ่งเลยก็ได้จ้ะ
ครับ
ค่ะหรือจะดินสองส่วนน้ำส่วนหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็ใส่อิฐกั้นจั่งซี้
อืม อ๋อพี่ใส่อิฐกันแม่นบ่
ใช่ แล้วก็เฮ็ดปล่องไข่ตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่คือที่ให้เขาไข่
อ๋อ
เนี่ยคือกระถาง5 นิ้ว
ทีนี้ หม้องวางไข่
แม่น
อืม
ก็คือคล้ายๆกับเราย่อจากบ่อใหญ่ลงมามันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้
ครับ
ก็จะไข่คือกันจ้ะ
อยู่นี่ ครับการรอดหรือว่าการเลี้ยงคือกันบ่ครับ
คือกันเบิดจ้ะแตกต่างแค่พื้นที่ที่อยู่ซื่อๆ
เลี้ยงคือกันหมดเลย อืม
ค่ะ
จั่งบ่อหนึ่งเราสิสามารถลงได้ประมาณจักตัวครับ
บ่อหนึ่งลงได้3 ถึง 4ตัว
อืม
อันนี้คือ80เนาะแต่ว่าพี่สิลงสี่เบิดเลย
ครับ
ลงสี่ตัวบ่อละสี่ตัว
บ่อละสี่ตัวอันนี้เป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์นี่เนาะ
จ้ะพ่อแม่พันธุ์
ครับ อืมอันนี้ก็มาให้อาหาร มื้อละจักเทื่อนี่ครับ
ให้อาหารคันบ่อพ่อพันธุ์เราจะให้มื้อเว้นมื้อหรือมื้อหนึ่งเว้นสองมื้อจั่งซี้จ้ะ แล้วแต่
ครับผม
นี่ไงเสียงมันกินดังจบ ใช่ไหม
อ๋อกินอาหารพร้อมบ่
เหมือนเสียงมันตอดเมื่อกี้นะ
มีบ่ครับ อ๋อเดี๋ยว
มันกำลังออกคันเด
อันนี้อีหยังน้อนี่เนาะครับ
อันนี้ก็เป็นลูกขุนของเฮาเนี่ยแหละจ้ะตั้งแต่ เลี้ยงมาก็อันนี้คือปลาไหล4 เดือนเนาะ
อะไร4 เดือน
จ้า4 เดือน
อ๋อปาดปลาได้ตัวนี้ อ๋อมันคดกันอยู่บ่ครับ
มันมักอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนจั่งซั้นล่ะจ้ะยามกินก็มักแย่งมักชิงธรรมชาติเขา
อ๋อ รุ่นนี้นี่ประมาณจัก
อายุ4 เดือนค่ะ
อายุ4 เดือน
100 ตัวค่ะ
อ๋อที่ออกจากกันกระบอก ไข่นั่นบ่ครับแม่นบ่ที่พ่อออกจากไข่นั่นบ่
จ้านับจากมื้อที่ฟักออกจากไข่แล้ว
อ๋อ
แม่น4 เดือน
ออกจากไข่เอามา ใส่นี่บ่ครับ
จ้า เอาออกจากห้างไข่เราเอามาล้างทำความสะอาดแล้วเราก็เอามาฟัก
ครับ
นี่จ้ะมาอนุบาลไว้ในนี้
อืม อันนี้คือ
ที่ตักขึ้นมา
ที่ ที่ตักขึ้นมาแล้ว
จ้ะ
ตักขึ้นมาแล้วก็สิมาเป็นจั่งซี้เห็นบ่ครับ
ท่านได้ฟัก แม่นค่ะ
อืมอันที่อยู่ในฟอร์ดนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะนี่ล่ะคือไข่ปลาไหล เราต้องล้างฟอดเพิ่นออกเดะ
ไข่ปลาไหล ครับ
จ้ะนี่คือไข่แท้ๆของเพิ่นเราจะมีลูก
อืม อันนี้ก็แต่ละบ่อเลยบ่ครับพี่ เออแต่ละ
อันนี้ แล้วแต่จังหวะถ้าเราตักขึ้นมาพร้อมกันเราสามารถเอามาฟักรวมกันได้จ้ะบ่ต้องแยกก็ได้
เอาหมายถึงว่าเอามาใส่ นำกันหมดเลยก็ได้
แม่นคันอายุเดียวกันค่ะ
ครับอืม
ประมาณนี้
เอาบัดนี้ก็สิมาเป็นอันน้อยๆนี่บ่
อัน นี่คือตัวน้อยตัวน้อยนี่ได้5-6
ครับ
มื้อแล้ว กะมื้อนี้จะเป็นการกินอาหารมื้อแรกค่ะ
อืม ครับ
ยังบ่ได้ให้อาหาร เนี่ยจะให้มื้อนี้ละมื้อแรก
อาหารมื้อแรก ให้อิหยังครับ
อาหารมื้อแรกก็เป็นอาหารลูกอ๊อดแช่น้ำค่ะลูกอาหารกลมเรานี่ล่ะ
อืม
เราแช่น้ำแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนหยดลงแค่นั้นล่ะค่ะ
ครับ
เขาก็จะมาดูดกินเองของเขาธรรมชาติเขา
อืม หามื้อ
จ้ะ
อ๋อ
5 มื้อ
ข้างๆนี่แม่นบ่ครับนี่
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็ใช่
อ๋อมันขดอยู่เนาะ
มันนอนแต่จ้ะกลางเว็นนี่เด้
อืม นี่บักหลายเลย ปาด
<laughs> อันนี้ก็เกือบเดือน
อันนี้ใหญ่กว่านี้มาอีกใหญ่กว่ารุ่นนี้แม่นบ่ครับ
อันนี้จะเกือบเดือนละจะ3 สัปดาห์ได้3
อืม
สัปดาห์เนาะน่าจะประมาณนี้ล่ะ
ครับ ก็สิเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
จ้าแล้วแต่เราตักมาได้อันนี้
ครับ
ก็ประมาณ1 สัปดาห์กว่าๆ
อืมเขาจำเป็นต้องใส่ออกซิเจนบ่ครับจั่งซี้
การอนุบาลสัตว์น้ำส่วนมากก็จะใส่ค่ะต้องใส่เนาะเพื่อให้ไอ้เปอร์เซ็นต์การรอดของเพิ่นหลายไหมค่ะ
ครับ ครับ
ต้องใส่
เลี้ยงคือจั่งปลาทั่วไปเลยแม่นบ่ครับ
แม่นคือกันค่ะ
บ่อดินนี่จำเป็นต้องใส่บ่ครับ
บ่ใส่ค่ะบ่อดินก็คือธรรมชาติเลยแค่ไปให้อาหารกับเติมน้ำแค่นั้น
บ่ใส่ อ๋อ
แล้วก็ระบายความร้อนแหน่กับการเปิดสปริงเกอร์ส่ำนั้นค่ะ
ครับผมอืม จั่งซี้เปิดหมดมื้อเว็นบ่ครับพี่ครับ
ก็เปิดไว้จั่งซี้ล่ะจ้า
<laughs> ครับ
เปิดไว้จั่งซี้
แล้วหลังจากที่เราเพาะ4 เดือนจั่งซี้เราสิเอาไปไสต่อครับพี่
4 เดือน 4 เดือนแล้วก็จริงๆแล้วต้องเอาไปลงบ่อใหญ่ตั้งแต่3 เดือน แต่ว่าอันนี้พี่จะเฮ็ดชุดนี้เฮ็ดทดลองนำนะจ้ะก็เลยเลี้ยงไว้จั่งซี้อยากรู้ว่าจั่งซี้กับพื้นที่กว้างมันจะต่างกันหลายบ่ก็เลยเอาไว้แบบนี้
ครับ อืม ครับ เป็นรุ่นทดลองแต่ตามความเป็นจริงเราต้องเอาไปตั้งแต่3
แม่นจ้ะ
เดือน
แม่นจริงๆแล้วเอาไปลงบ่อตั้งแต่3 เดือน2 เดือนกว่าก็ไปลงบ่อกว้างได้แล้วมีอันนี้ล่ะที่แยกไว้
ครับ อืม
อยากรู้ว่าต่อไปมันจะเป็นจั่งใดเราบ่มีเปรียบเทียบเราต้องเฮ็ดเบิ่งเอาเองเนาะค่ะเนาะ
ครับ หลังจากนี้เราเอาไปใส่บ่ออิหยังก่อครับ
เอาไปใส่บ่อปูนค่ะเอาไปลงบ่อปูนคันถ้าเราจะขุนน้ำใสต่อเราก็ต้องไปลงบ่อปูน
เอาไปลงบ่อปูน อืม อ่ะ
สมมุติว่าเราเลี้ยงได้ไซส์ขนาด2-3 เดือนแล้วเราก็เอามาลงขุนแบบนี้ได้เลยค่ะ
ครับ เป็นหยังต้องเอามาขุนครับ
ค่ะ เอามาขุนเพื่อให้เขาใหญ่ไวค่ะใหญ่ไวเพื่อที่สิไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ต่อค่ะ
ครับ อืม ขุนก่อน ก่อนสิไปเป็นพ่อแม่พันธุ์
แม่นค่ะแม่นเราต้องขุนให้ได้ค่ะ
ครับ เปิดให้ผมเบิ่งได้บ่บัดนี้
ได้จ้าเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งอันเพิ่นจะไปนอนลี้ตอนกลางวันในท่อก็มี
อืม โอ้บักหลายเด้ นี่มันนี่
นี่จ้ะจะอยู่ในท่อจั่งซี้อึบ
อืม
ก็จะอยู่จั่งซี้
ครับ
ค่ะ
อันนี้รุ่นประมาณจักเดือนครับนี่
อันนี้ก็ประมาณ7-8 เดือนขึ้นค่ะมันปะปนกันไหมห่าลางเทื่อพี่ก็คัดจั่งซี้แหมใส่ไล่เลี่ยกันมาไว้นำกันจั่งซี้นะจ้ะ
อืม ครับ รุ่นนี้ให้อิหยังเป็นอาหารครับ คือกันบ่ครับ
อันนี้ให้อาหารกบกลางค่ะอาหารกบกลาง
อืม ครับ เราอยู่นี่โดนปานใดครับ โดยเฉลี่ยประมาณจักมื้อหรือว่าจักอาทิตย์
หมายถึงก่อนสิลงบ่อแม่พันธุ์นั่นบ่จ้ะ
แม่นครับผม
ก็อยู่หลายเดือนอยู่จ้ะ
ครับ จนฮอดปีพู้นล่ะเนาะ
ก็เราจนแม่นจนฮอดปีเราจั่งย้ายลงหรือว่าห่าลางเทื่อ 10 เดือนมันโตใหญ่จั่งซี้
อืม ก็ต้องเลี้ยงไปจั่งซี้เล่นบ่ครับ ครับ
ก็คือเราเอามาขุนไว้ตั้งแต่เพิ่น3 เดือนเนาะ2 เดือนกว่า3 เดือนก็คันมีพื้นที่ก็เอามาลงจั่งซี้ได้เลยค่ะ
อืม ข้อดีของการขุนคืออิหยังครับ
ข้อดีของการขุนก็คือได้คันเป็นปลาเนื้อมันก็จะได้ออกสู่ตลาดไวแหมค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
จั่งเราขุนก่อนเพื่อที่จะไปลงบ่อดินนี่ดีจั่งใดครับ
คือมันได้กินอาหารทั่วถึงเพียงพอคันไปลงบ่อดินเราเหลียวบ่เห็นแหมจ้ะจั่งไปลงบ่อกว้างจั่งซี้ว่าไซส์มันสิได้ส่ำกันบ่สรุปแล้วก็คือเราสามารถคัดไซส์ได้เนาะ
อืม
คือเอาส่ำนี้ส่ำนี้ส่ำนี้ไปลงเลยจั่งซี้แหมจ้ะบ่อนี้ไซส์นี้ไปลงเลยจั่งซี้ในดินคันเอาไปลงแล้วมันใหญ่ใหญ่ช้าใหญ่ไวบ่ส่ำกันมันเหลียวบ่เห็นแหมค่ะ
ครับ ครับ เป็นการคัดคุณภาพก่อน
จ้า
ก่อนนำเอาไปลงบ่อดินนะครับเนาะ แล้วเราเลี้ยงโดนปานใดครับ จั่งสิสามารถออกไข่ออกหยังได้จั่งซี้ ช่วงเวลา
หลังจากที่เอาปลาไหลมาลงบ่อให้เพิ่นรู้จักให้เพิ่นชินสถานที่นี่ ก็ประมาณ 2-3 เดือนค่ะ
ครับ
2-3 เดือนก็จะเริ่มเห็นไข่แล้ว แล้วก็ตามฤดูกาลเพิ่นนำเด้อค่ะ
อืม ครับ
ฤดูกาลก็จะเริ่มไข่ช่วงเดือนกุมภาไปฮอดพฤศจิกาประมาณนี้จ้ะ
อืมครับ
หนาวๆก็จะพักแล้ว
แสดงว่าปีหนึ่งนี่ออกเที่ยหนึ่งเห็นป่ะครับ
จ้าแม่นปีหนึ่งก็ออกเทื่อหนึ่ง
อืม ออกเที่ยหนึ่งนี่หลายปานใดครับพี่
แล้วแต่แม่พันธุ์ที่เราเอามาลงจ้ะคันสมมุติว่าแม่พันธุ์ขวบหนึ่งจั่งซี้จั่งใดก็แปะๆ200จั่งซี้
ครับ อืม
แล้วแต่ขนาดโตเพิ่นมันเถาะ
ครับ200นี่รอดหมดป่ะครับ
200นี่รอดบ่เบิดค่ะทุกชนิดสัตว์ทุกชนิดรอดบ่เบิดอยู่แล้วก็จะมีตัวอ่อนแอตัวหยังก็ตายไปนำจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ อืมแต่
แล้วแต่
ที่รอดนี่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์
60 ถึง 70ตอนนี้ที่พี่เฮ็ดได้เนาะ
อืม ครับแสดงว่า 120
ค่ะ 60 ถึง 70 จ้ะ
ถึง 150ตัวนี่ได้
จ้ะ
ครับผม
ประมาณนี้
อืมบัดนี้เลี้ยงปลาไหลดีจั่งใดครับ
เลี้ยงปลาไหลดีจั่งใดเลี้ยงปลาไหลเพาะเว้าเรื่องเพาะปลาไหลดีกว่าเนาะ
ครับ
<laughs> เพาะปลาไหลดีตรงที่แบบว่า เราเพาะพันธุ์ขายเนาะลูกพันธุ์เพิ่น
ครับ
ก็ค่อนข้างที่ราคาสูงรวมถึงปลาไหลเนื้อนำล่ะค่ะ
ครับ
จะต่างกันกับปลาเกล็ดเนาะปลาอื่นแล้วก็สองอาหารมันบ่ได้ วุ่นวายหลายจั่งซี้แหมค่ะเพราะว่าเราฝึกให้กินอาหารเม็ดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่เยอะไงอย่างบ่อแม่พันธุ์จั่งซี้ก็บ่ได้มาหว่านลงทุกมื้อ
ครับ
ถือมาถ้วยหนึ่งโลหนึ่งนี่ก็สองห่าลางมื้อเทื่อสองมื้อก็จั่งให้เพิ่นจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นบ่ได้กินหลายคือปลาอันอื่นบ่ได้กินหลายคือกบคือหยังจั่งซี้นะ
อืม ครับ
นี่แหละข้อที่พี่มัก ค่ะ
ในทางการสร้างรายได้ล่ะครับดีจั่งใดทีนี้
ดีตรงที่ว่าตลาดแล่นเข้าหาเราแหมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะดีมากๆเลยตรงนี้แทบจะไม่มีขายซึ่ง ในการเลี้ยงหรือการขายสินค้าเกษตรอย่างอื่นนี่เราต้อง ออกหาตลาดเดะค่ะแต่ตรงนี้ คือเขาเข้ามาหาเราเองรวมถึงแม่ค้าที่ค้าปลาไหลเนื้อนำแหมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนเฮ็ดน้อยแหมค่ะ
อืม ครับ
นี่ล่ะข้อดีรวมถึงลูกพันธุ์ลูกหยังมันแทบจะ บ่พอส่งเลยค่ะบ่พอส่งเลย
ณปัจจุบันนี่บ่พอส่งเลยแม่นบ่ครับ
บ่พอค่ะ
อืม ส่วนมากลูกค้าของเรานี่หรือว่า ตลาดของเรานี่อยู่หม้องใดครับพี่
จะมาทางออนไลน์ค่ะ
ครับ
คนสนใจเลี้ยงปลาไหลหลายก็จะเข้ามาทางออนไลน์
มาซื้ออยู่หน้าฟาร์มเลยจั่งซี้บ่ครับ
เพิ่นจะโทรมาแหมค่ะโทรมาแล้วก็ขอเบิ่งขนาดว่าเนี่ย8 บาทนี่โตส่ำใดอายุกี่เดือน
อ๋อแบบเป็นการขายผ่านรูปภาพหรือว่าวิดีโอจั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะแม่นๆ
อ๋อ แต่สมมุติว่าลูกค้าอยากได้ตัวนี้ส่งจั่งใดครับนี่
ก็พี่จะอัดออกซิเจนแล้วก็แพ็กใส่ถุงแล้วก็ใส่ลังดำถังดำน่ะส่งไปรษณีย์เลยค่ะไปรษณีย์ไทยเขาก็รับให้
อืม แสดงว่าสามารถส่งทางไกลได้โดยปลอดภัยเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะส่งออกส่งเบิดล่ะค่ะออกตกเหนือใต้ก็คือสบายดี
อืมครับ ติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่าน LINE ค่ะกับเบอร์โทรเนาะก็0918617502แล้วก็ผ่านเฟซบุ๊กก็สวนมะนาวกับสาวเลี้ยงแพะนะคะ